โอ้
อ่าหนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งสองสาม
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลสู้ๆนะคะโควิดค่ะคุณครูมากินชาเขียวร้านอะไรนะลูก
ชูชูชาค่ะ
อยู่ชั้นไหนลูก
อยู่ชั้นสามเทอร์มินอลค่ะ
มันโคราชใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นครราชสีมานะคะเทอร์มินอลโคราชค่ะโอเคนะคะอร่อยค่ะอร่อยทุกอันมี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 หลายมีหลายอย่างไหม
มีหลายเมนูค่ะชานมไต้หวันชาเขียวชาไทย
มีหลายเมนู เออครูชาน เออ
มีทุกอย่างเลยค่ะ
นี่นักนักเรียนคุณครูนะคะนี่ถ่ายให้ครูค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
เพื่อนเพื่อน คนลาวอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ทำไงล่ะทีนี้คุณนันเลย คุณนันดูรายการทีวีของอัน นิกนิกแฟนแฟนเบนนะเพื่อนเพื่อนกับ กับตั้มเดอะสตาร์นะพ่อลูกเขาทำอาหารกันนะนะ เขาเชิญอัน คนทำ แฮมเบอร์เกอร์มาจากราชบุรีโพธารามเลย ทำน่ากินมากครูหิวครูเลยมาหาถามเขาว่าเทอร์มินอลมีขายไหมเขาบอกว่าอยู่ เค เอฟ ซี เพื่อนๆมีแฮมเบอร์เกอร์เห็นไหมนี่ มันจะแซ่บป่ะนี่ครูก็เลยมากินแฮมเบอร์เกอร์ต่อนะคะหลังจากกินชาเขียวแล้วค่ะ คนลาวอยากกินแฮมเบอร์เกอร์นะคะเพื่อนๆเห็นไหม อยู่เทอร์มินอลเลยเพื่อนๆ Twenty One โคราช เห็นปะ ครูมาเป็นคนแรกเลย ครูเฝ้ามาแต่เช้าเพราะครูกลัวโควิดเห็นไหม นี่ก็ยังมีเด็กๆมาซื้อด้วยนะคะโอเคนะคะ กินต่อก่อนค่ะ เพื่อนๆซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วแผ่นหนึ่ง ใบหนึ่งว่าจะมาเอาสักคันอยู่เพื่อนๆถ้ามันถูกนี่ ครูชอบคันนี้ สีขาวนี่ครูชอบ จัดงานอยู่เทอร์มินอลนะคะนี่ นี่ มันจะเอาคันนี้แหละครูซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วแผ่นหนึ่ง <laughs> ครูชอบสีขาวนี่ โอ้ยตายตายตายสาธุถูกลอตเตอรี่ด้วยเด้อ สวยจังเพื่อนๆเห็นไหมนี่เทอร์มินอลนะนี่ จองคันนี้แหละเพื่อนๆเลยถ้าถูกลอตเตอรี่วันนี้ นักเรียนน้อยนี่ลูกครึ่งประเทศอะไรลูก
ยูเครนค่ะ
ยูเครนนะคะนี่สวยไหมนี่สวัสดีค่ะเดี๋ยวลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้อยครูนั้นชอบเด็กโอเคลูกๆ beautiful girl.